ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงคำศัพท์พื้นฐานระดับปฐมวัย ซึ่งในสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยพลังงานน่ารู้นะคะ ไปดูนะคะว่ามีพลังงานอะไรบ้าง จากที่เด็กๆได้เรียนมาก็จะมีพลังงานความร้อน พลังงาน ลม แล้วก็พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะ ไปดูคำศัพท์ที่ครูจะนำมาเสนอในหน่วยนี้นะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำศัพท์คำที่หนึ่งค่ะ ดวงอาทิตย์ ภาษาอังกฤษนะคะ sun อีกครั้งนะคะ sun ต่อไปคำศัพท์คำที่สอง เมื่อดวงอาทิตย์ส่องมาก็จะทำให้เรา ร้อนใช่ไหมคะ คำศัพท์คำที่สองคำว่า ร้อน ภาษาอังกฤษนะคะ hot อีกครั้งนะคะ hot แต่ถ้าเกิดเราร้อนมากๆ ก็จะใช้คำว่า very hot นะคะ ต่อไปคำศัพท์คำที่ สาม คำว่า ลม นะคะ ภาษาอังกฤษ wind อีกครั้งนะคะ wind เราจะรู้ได้ยังไงว่ามี ลม ลมเป็นสิ่งที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่เราจะรู้ว่าที่ตรงนั้นมีลมก็ต่อเมื่อ ลมพัดมาถูกตัวเราจะทำให้เรา เย็นใช่ไหมคะ และก็สังเกตใบไม้ ถ้าเกิดลมพัดใบไม้ก็จะ ปลิวต้นไม้ก็จะไหวเอ็นใช่ไหมคะ แสดงว่าสถานที่ตรงนั้นเกิดพลังงานลมนะคะ ต่อไปคำว่า ไฟฟ้า ภาษาอังกฤษนะคะ currency อีกครั้งนะคะ currency นะคะ แล้วก็คำศัพท์คำต่อไป ก็เป็นสิ่งของที่ต้องใช้ไฟฟ้า และคุณครูเชื่อว่ามีทุก บ้านเลย นั่นก็คือตู้ เย็น ภาษาอังกฤษนะคะ fridge อีกครั้งนะคะ fridge และคำศัพท์คำสุดท้ายค่ะ ในสมัยนี้จะพบเห็นได้น้อยมากนะคะ ในแต่ละบ้านนั่นก็คือวิทยุ ภาษาอังกฤษนะคะ radio อีกครั้งนะคะ radio